สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้มาพูดถึงควันหลงศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนที่ทัพช้างศึกโตเล็ก สามารถคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ สิบหก มาครองได้สำเร็จ หลังจากเอาชนะจุดโทษอินโดนีเซียไปแบบสุดมันจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาคุยถึงเกมนี้กันแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ก็เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ โดยรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเป็นการพบกันระหว่างทัพช้างศึกโตเล็ก ที่รอบรองเนี่ยสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามมาผ่านเข้าสู่รอบชิงมาเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งอินโดเนี่ยรอบรองเขาผ่านทีมชาติเมียนมามา บอกเลยเกมนี้คู่คี่สูสีสุดๆ เพราะว่าไทยกับอินโดนีเซียเจอกันทีไรเนี่ยสนุกสุดมันถึงแม้ว่าเรื่องของสถิติของเราเนี่ยจะดีกว่าอินโดนีเซียเยอะมากๆนะครับ ตั้งแต่แข่งฟุตซอลมา แต่ต้องยอมรับว่าทัพช้างศึกโตเล็ก ภายใต้การคุมทัพของเซซ่าในชุดนี้เป็นชุดสายเลือดใหม่ ให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งอายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ลงมาเล่นเยอะมากๆ รวมไปถึงนักเตะที่เป็นแกนหลักๆ อย่างพี่อาร์มศุภวุฒิแล้วก็พี่เนิร์ดจิรวัฒน์สอนวิเชียรไม่ได้มาติดทีมชุดนี้ก็ใช้ดาวรุ่งแล้วก็มีตัวเก๋าคอยประคองนะครับ อย่างพี่ช้างกฤษดาวงแก้ว พี่ก๊อกอภิวัฒน์จำเจริญ แล้วก็มีทีเด็ดอย่างเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับ ส่วนทั้งฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ยก็เล่นด้วยกันมาพักใหญ่โค้ชเขาก็เก่ง รวมถึงประตูเขาหนึบมากนะครับอัลบากี และเกมแรกที่เจอกันเนี่ยเสมอกันมา สองต่อสอง ประตูของอินโดนีเซียเนี่ยเซฟกระจุยกระจายเลยในช่วงเกมแรกที่เจอกันในรอบแบ่งกลุ่ม เกมนี้ต้องยอมรับนะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยฟุตซอลไทยของเราเนี่ยอาจจะตื้อๆไปหน่อยการเข้าทำเกมรุกอาจจะไม่ค่อยดีแล้วก็มาเสียประตูง่ายๆ จากความผิดพลาดส่วนตัว แล้วก็มาเสียลูกที่สองอีกนะครับ ก็เหมือนว่าจะไปและสำหรับฟุตซอลไทย แต่ด้วยมาตรฐานหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงท้ายเกมเนี่ยเซซ่าตัดสินใจใส่ power play นะครับ เอามูฮัมหมัด เอาพี่ช้างกฤษดาวงแก้วมาเล่น แล้วก็เอาพิรพัฒน์แก้ววิไลอภิวัฒน์แจ่มเจริญมาแล้วก็กริดใช่ไหมโอ้โห พอทัพช้างศึกตัวเล็กเล่น power play เนี่ยปรากฏว่าเกมรับอินโดนีเซียเริ่มหมดแรงนะครับ ก็เจอเจาะเจอแล้วก็มาได้ประตูตีไข่แตกกำลังจะหมดเวลาอยู่แล้วครับหนึ่งต่อสอง และกำลังจะหมดของหมดเวลานะครับ นึกว่าเราจะพลาดแชมป์และ แต่สุดท้ายจังหวะของเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซา โอ้โห ซัดด้วยขวาเต็มข้อบอลแสกหน้าเอาบากีเข้าไป สองต่อสอง จังหวะนั้นคุณผู้ชมเชื่อไหมผมเฮลั่นออฟฟิศน้ำตาเจ้าเม็ดไหลเลยอ่ะคุณผู้ชม คือมันเป็นเกมที่อึดอัดมาก ต้องยอมรับอินโดนีเซียมาดี เอาบากีโคตรหนึบ ฟุตซอลไทยก็พยายามหาจังหวะเข้าทำก็มีโอกาสยิงได้หลายต่อหลายครั้งแต่ไม่เข้าสักที และมาได้ประตูในช่วงวินาทีสุดท้าย ลูกนี้ยิงสุดจริง พอยิงเข้าเนี่ยโอ้โห แฟนที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ย เฮกันกระจายเลยนะครับสองต่อสอง ทำให้จบเกมเนี่ยสองต่อสอง และต้องต่อเวลาพิเศษ ซึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยก็น่าเสียดายที่ทัพช้างศึกโตเล็กของเรามีโอกาสเยอะแยะมากมาย มีช่วงหนึ่งที่นักเตะอินโดนีเซียเนี่ยโดนใบเหลืองแดงไล่ออกไปอีกหนึ่งคน และช่วงนั้นนักเตะอินโดนีเซียเนี่ยน้อยกว่าทัพช้างศึกโตเล็ก แต่เราก็ไม่สามารถที่จะยิงประตูได้ และบวกกับ เห็นได้ชัดพอมูฮัมหมัดเนี่ยเริ่มมีอาการบาดเจ็บทำให้เกมรุกของทีมชาติไทย drop ลงไป แล้วก็เล่นไปเล่นมาสุดท้ายตื้อและเกือบโดนอินโดนีเซียด้วย แต่ก็เสมอกันไปสองต่อสองและต้องหาผู้ชนะด้วยการดวลลูกจุดโทษนะครับ แล้วก็เป็นทัพช้างศึกโตเล็กที่ยิงได้คมสุดๆ ยิงเข้าทุกคน แล้วก็อินโดนีเซียยิงพลาด และต้องชื่นชมพี่ท็อปกทาวุฒิหานคำพานะครับ ผู้รักษาประตูเซฟจุดโทษลูกนั้นได้ แล้วก็ทำให้ทัพช้างศึกโต๊ะเล็กของเราคว้าแชมป์ฟุตซอลอาเซียนเป็นสมัยที่ สิบหก คือพูดง่ายๆนะครับ ฟุตซอลไทยนี่คือเจ้าอาเซียนของแท้จริงๆ ส่งแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนปีไหน เป็นแชมป์ทุกปี คือไม่ได้เป็นแชมป์หนึ่งปี เพราะว่าปีนั้นไม่ได้ส่ง ถ้าส่งไปคือแชมป์ทุกปี อันนี้คือของแท้จริงๆ แต่เกมนี้ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของนักเตะหลายๆคนก็ยังต้องพัฒนาโดยเฉพาะนักเตะวัยรุ่นสายเลือดใหม่ที่ ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทย ผมมองว่าต้องทำให้ดีกว่านี้ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ เพราะต้องยอมรับนะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้สายเลือดใหม่เยอะ แต่ในฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนหนเนี้ยต้องยอมรับว่าตัวเก่าๆเนี่ยยังช่วยประคองไว้เยอะ ทั้งพี่ช้างกฤษดาวงแก้ว พี่ก๊อกอภิวัฒน์แจ่มเจริญ และพวกที่เคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปลุยฟุตซอลโลก ก็ช่วยได้เยอะ โดยเฉพาะเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซา นี่คือดาวซันโวของฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ ยิงหลักสิบลูก และเป็นคนยิงประตู เปิดทางให้ฟุตซอลไทย แล้วก็มายิงจุดโทษก็ยิงคม เจ้าเม็ดเนี่ยมูฮัมหมัดเนี่ยต้องบอกว่าเขามีความพยายามสุดๆนะครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บหรือช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บเล่นงานนะ แต่ด้วยคุณภาพของเขาเนี่ยสุดยอดนะครับ สามารถที่จะช่วยเป็นเดอะแบกในเกมรุกของทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดี คนนี้คุณภาพครับแก้ว ไม่ต้องห่วงเลยว่าใครจะเป็นตัวแทนของพี่อาร์มสุภวุฒิ มูฮัมหมัดอุสมานมูซาของแท้นะครับพลิกยิง ผมว่ามูฮัมหมัดเนี่ยคืออนาคตใหม่ของวงการฟุตซอลไทยอย่างแท้จริง ในอาเซียนเนี่ยเขาผ่านสบายเลย ตัวต่อตัวเขาสามารถลากเลื้อยและต้องยอมรับนี่คือเดอะแบก พูดอีกทีก็คือเดอะแบกครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายทุ่มเทสุดๆ passion ได้ เป็นข้อดีจริงๆที่มูฮัมหมัดก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับฟุตซอลไทยได้แล้ว จริงๆเลยนะครับ ชื่นชมเจ้าเม็ดไปชื่นชมเจ้าเม็ดเยอะๆผ่านในโซเชียลมีเดียส่วนตัว ส่วนนักเตะคนอื่นๆก็ต้องพัฒนาแล้วก็ช่วยทีมชาติไทยให้ได้เยอะขึ้น แต่เข้าใจครับมันเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของน้องๆหลายคนก็ยังต้องให้เวลาในการทำทีมต่อไป ถือว่าได้แชมป์เนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ เพราะเป้าหมายรายการนี้อย่างที่ทราบนอกจากจะเป็นแชมป์เนี่ยยังได้โควต้าไปลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะ เราก็ได้โควต้า อินโดนีเซียก็ได้โควต้า พูดถึงอินโดนีเซียกันหน่อยต้องยอมแล้วว่าฟุตซอลเขาเนี่ยพัฒนาไปเยอะและอีกอย่างเนี่ย ชุดผู้เล่นของอินโดนีเซียเนี่ยชุดที่มาแข่งกับเราเนี่ยหลายๆคนก็เคยผ่านมือโค้ชฟุตซอลไทยอย่างโค้ชหมีที่ไปคุมแบ็กสติลแล้วเป็นแชมป์ลีกอินโดนีเซียใช่ไหมนักเตะจากแบ็กสติลก็มาเล่นทีมชาติอินโดนีเซียชุดนี้เยอะแล้วก็รู้ว่าจะเจอกับนักเตะไทยเล่นแบบไหนและอัลบากีเนี่ยโอ้โหเป็นประตูที่หนึบจริงๆเขายืนตำแหน่งได้ดีครับเซฟลูกยากๆได้หมด เพราะฉะนั้นผมมองว่าอินโดนีเซียเนี่ยคือคู่ต่อกรที่แข็งแกร่งสำหรับทีมชาติไทยอย่างมากผมว่าเขาแข็งแกร่งกว่าเวียดนามอีกนะทั้งการเรื่องของการเล่นเกมรับประตูก็หนึบแล้วก็เวลาไทยเกิดข้อผิดพลาดเนี่ยอินโดนีเซียลงโทษได้เลยแต่เพียงแค่วันนี้ต้องยอมแล้วว่าด้วยมาตรฐานที่ฟุตซอลไทยถึงแม้จะใช้ดาวรุ่งเยอะยังดีกว่าทุกทีมในอาเซียนนะครับแต่มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราจะพัฒนาช้าไม่ได้แล้วเพราะทีมอื่นในอาเซียนก็ไล่เรามาแล้วนะครับเราต้องพัฒนาต่อยอดเด็กรุ่นใหม่ก็ต้อง รีบพัฒนาตัวเองให้สามารถเป็นท็อปของทีมชาติไทยให้ได้นะครับเอาใจช่วยกันถือว่าเป็นการสายเลือดใหม่ที่การคว้าแชมป์อาเซียนหนนี้มันเป็นการต่อยอดที่ดีเป็นการเริ่มต้นที่ดีของนักเตะชุดนี้พอได้แชมป์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความกระหายในการไปลุยรายการต่อไปเดี๋ยวรายการหน้าคือซีเกมก็ดูนะครับก็ยังต้องใช้นักเตะชุดนี้แหละผมเห็นด้วยกับการถ่ายสายเลือดใหม่เพราะจะไปหวังพึ่งพี่ช้างกฤษดาวงแก้วพี่เนิร์ดจิรวัฒน์สอนวิเชียรหรือ สุภวุฒิเถื่อนกลางเนี่ยผมว่าไม่ได้แล้วเพราะเขาก็อายุเยอะเขาประคองได้แต่ในอนาคตเนี่ยก็ต้องใช้นักเตะตัวหลักเหล่านี้นะครับหลายคนยังต้องปรับแต่หลายคนก็สอบผ่านส่วนตัวเนี่ยผมให้มูฮัมหมัดอุสมานมูซาคือ เอ็ม วี พี ของทีมชาติไทยของชิงแชมป์อาเซียนหนเนี้ยเล่นดีจนทีมในอาเซียนเนี่ยอย่างเวียดนามหรือชาติอื่นเนี่ยบอกว่ามูฮัมหมัดไม่ใช่คนไทยเขาคนไทยครับเป็นลูกครึ่งไทยกาหน้าเติบโตมากับฟุตซอลไทยตั้งแต่เด็กเด็กคนนี้พัฒนาไปได้ไกลแล้วก็หวังว่ามูฮัมหมัดจะได้ไปเล่นฟุตซอลยุโรปตอนนี้มีข่าวกับหลายลีกชั้นนำเลยถ้ายิ่งไปเล่นยิ่งพัฒนาเนี่ยผมบอกเลยว่ามูฮัมหมัดจะเป็นความหวังสูงสุดของฟุตซอลไทยและพาไปได้ไกลอันนี้ชื่นชมเสียใจนะครับโดยรวมแล้วเป็นแชมป์อาเซียนแบบใจหายเหมือนกันนะเกมนี้ถ้าคุณได้ดูเนี่ยมันสนุกมากนะครับมันมีหลายอารมณ์หลายรสชาติตั้งแต่เราเกือบจะแพ้มายิงประตูนาทีสุดท้ายแล้วก็มาลุ้นจุดโทษก็แบบใจหายใจคว่ำเพราะต้องยอมแล้วว่าเวลายิงจุดโทษในฟุตซอลเนี่ย ประตูเซฟยากนะคุณผู้ชมคุณเห็นไหมกดเต็มข้อเนี่ยมันแทบจะเซฟไม่ได้เพราะระยะมันใกล้มากอันนี้ก็ต้องชื่นชมพี่ท็อปคทาวุฒิที่เซฟได้เหมือนกันนะครับโดยรวมแล้วโอ้ประทับใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้เนี่ยผมชื่นชมเลยนะ มีคนมาเข้าชมถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube เนี่ยแล้วก็ในโซเชียล Facebook ต่างๆเนี่ย สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น อ่ะซึ่งเยอะมากนะครับเห็นได้ชัดว่าฟุตซอลไทยก็กระแสดีไม่แพ้กันแล้วก็คนไปเชียร์ที่สนามก็เยอะบรรยากาศก็ดีนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดถึงแล้วเราก็เป็นแชมป์อาเซียนในบ้านของเราได้มันก็เป็นสิ่งที่มีความสุขสุดๆผมเนี่ยลุ้นมันมากไม่ได้ดูไทยลีกเลยดูฟุตซอลไทยเนี่ยมันจริงๆนะครับก็สุดท้ายก็ไม่ทำให้ผิดหวัง คว้าแชมป์อาเซียนไปครองได้สำเร็จก็มีเงินอัดฉีดด้วยนะครับ โดยฟุตซอลไทยชุดเนี้ยเขามีเงินอัดฉีดเท่าที่ผมดูเนี่ยก็หลักล้านเลยได้จากทั้งหลายๆฝ่ายก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จแบบสะใจแฟนบอลโอ้โหโค้ชเซซ่าก็ happy นักเตะหลายๆคนเนี่ยก็หลายคนสอบผ่านนะที่ผมบอกกริดเนี่ยที่ยิงประตูตีไข่แตกอันนี้เล่นดีเลยผมชอบนะก็โอเคเลยนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยและฟุตซอลไทยถือว่าทำได้ตามเป้าหมายได้สำเร็จนะครับก็ขอบคุณนักเตะทุกคนจริงๆแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่โอ้โหเชียร์กันมันมากแล้วก็ชนะไปวันนี้โอ้โหมีความสุขครับ รวมสกอร์แล้วเนี่ยไทยชนะจุดโทษไปด้วยสกอร์รวมเจ็ดต่อห้าด้วยกันนะ มันจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรละสนุกมากนะครับอ่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยคอมเมนต์เข้ามาชื่นชมนักฟุตซอลไทยกันได้นะครับโอ้โหวันนี้พวกเขาทุ่มเทเต็มที่สุดๆนะครับอ่ะคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ